บอกพี่จะบอกใบ้
คนละสีเลยไอ้คนละสีเลย
พี่จะบอกใบ้ไว้เลยพี่พี่เฉลยไปเลยหนึ่งคนเลยดีกว่าพี่ว่าพี่เฉลยไปเลยหนึ่งคน
<laughs> อ่าว่าว่าว่าใครใครใคร
นะคะ อ่ะหนึ่งในนั้นเนี่ยต้องมีน้องเก่งแน่นอน
เออ
นะคะเปิดตามาขนาดนั้นนะคะ
อ่าอ่า อ่า
ไปทายกันว่าน้องเก่งเนี่ยเขายืนคู่อยู่กับใครระหว่างข้อหนึ่งฤทธิ์อ่าฤทธิ์กับเก่งหรือว่าข้อสองกันกับเก่งอ่า
เอออ่ามาเราแจกเสื้อโคอี้ไปที่เราให้ดูตอนเบรกหนึ่งนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
รับสายเลยคุณผู้ชมทางบ้าน พี่แหม่มจัดการเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณมอสนะคะ
ชื่อ
ครับ
อ่
ค่ะ
สวัสดีคร
า
อาว่าไงถามอะไรค
ับ
สวัสดีค่ะ
ะ
ไอคือก็พี่พี่เดอะสตาร์เก่งมากเลยนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีแรกเลยที่แบบติดตามจนดูจนจบจนพี่เซนออก
ยังยังไม่จบเลยครับ
มันยังไม่จบนะคะน้องยังเหลืออีกสามคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่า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 แล้วไงแล้วไง
นะคะ
ก็พี่เซนเก่งมากนะครับ ก็ประทับใจมากก็ คือคนอื่นก็เก่งมากๆครับ พี่ไอก็เก่ง พี่เก่งก็เก่ง พี่เกดก็เก่ง พี่เกสก็เก่งครับ คืออยากถามว่าผลงานนี่จะออกมาวันไหนครับ ที่อัดเสียงกัน
อ่าผลงานออกมาวันไหนคะอ่ะใครจะ
อ่า
สำหรับอัลบั้มรวม
ตอบ
The Star หกของพวกเราก็จะออกประมาณไหนคะเกรซประมาณ
เอาเหมือน
อ่ะ
เดือนไหนคะ
จะรู้
ปลายพฤษภาครับท่านครับ
อ่ะ อ่ะ
อ๋อค่ะ
เกตค่ะเก
แหม
ตอะไรอีกทีอีกทีย้ำอีกทีย้ำอีกทีอะไร
สำหรับอัลบั้มรวมของ The Star หก นะครับอ่าก็จะออกวางแผงให้
เออ
ค่ะ
ได้จับจ่ายใช้สอยกันนะครับ
อ่า
ค่ะ
ประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนี้ครับผม
ค่ะ
อ
ปลายเดือนพฤษภาคืมนะคะ
มอ่ามีอะไรเพิ่มเติมไหมคะน้องมอส
ครับคืออยากถามว่าวันนี้นี่พี่เซนจะไป M เอ็ม จี ซี หรือเปล่าครับ
เอ็มซี
พี่
ซี
พี่เซนอะไร
วัน
คืออะไร
ไอเว็บแมงโก้เซนอะครับจะเข้าไปแจมหรือเปล่า
อ๋อ
ก็วันนี้อ๋อไม่ไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าวันนี้พี่ก็ต้องซ้อมซ้อมเพลงอยู่ครับ
อ๋อ
นะคะพอเสร็จจากนี้ก็ต้องไปซ้อมเพลงกันก่อนนะคะไม่แน่ใจอ่ะขอบคุณ
นะคะ
อ๋อครับครับขอบคุณครับ
มากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะน้องมอสสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ อ่ะงั้นก็มาถามเรื่องอัลบั้มกันเลยดีกว่าเมื่อกี้น้องมอสเปิดนำมาให้เราแล้วแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างเพลง
ใช่เลย เป็นยังไงบ้าง ไล่ไปเลย
ที่เราได้ร้อง
ไล่หนูอีกแล้ว
อ่าใช่ตั้งแต่น้องเลยตั้งแต่น้องเลยอ
ไล่น้องไล่ไล่น้องเกสไปอีกแล้วโอ
เสีย้ใจ
ื ม
งั้นไล่มาจากเซนบ้างละกันดีไหมอ่ะไล่มาจากข้างหลังบ้าง
อ่ามาน้องเซนก็ได้อ่ามามาเป็นยังไงบ้างอัลบั้ม
ครับ อัลบั้มอะครับ
ค่ะ
ก็
เพลงของเซนเนี่ยค่ะ
เพลงของเซนนะครับก็เป็นสไตล์แบบ medium medium ครับ
อื
อืมกลางกลาง
ม
กลางๆมีจังหวะ
มีท่าทางอะไรอย่างนี้บ้างไหม
ตอนนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะมีท่าหรือเปล่าครับก็เน้นืเน้นเรื่องร้องไว้ก่อนครับ
อ ม อ๋อ
อืมแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
ก็สนุกอะครับเพลงเพราะดีครับ
อืมตอนนี้กำลังซ้อมกำลังเคี่ยวกันเลยใช่ไหมอ่า
ใช่ครับ <laughs> ก็ดูเสียงนะครับตอนนี้
อ๋อเหรอ
<laughs> ครับ
อุ้ยอย่าไปตะโกนสิ
ถามได้ไหมว่าเป็นเพลงเป็นเพลงแบบว่ายังไงเนื้อเนื้อเพลงมัน
แนว เออ
ก็
บอกอะไรเกี่ยว
แนว
ประมาณประมาณ
กับอะไรยังไงไม่ต้องบอก
ไหน
ว่า
ชื่อเพลงพี่ก็ได้นะ
ครับ ก็แอบรักเพื่อนคนหนึ่งอะไรอย่างนี้แต่ไม่กล้าบอกประมาณนี้
อ้า
แอบรักเพื่อนคนหนึ่
แอบรักเพื่อนคนหนึ่งแต่ไม่กล้าบอกเป็นมีเดียมมีเดียมมี
ง เออ
ครับ
จังหวะอย่างงี
อื้
โอเค
มอ่าอ่าเดี๋ยวติดตามติดตามอ่าน้องเก่งค่ะ
ของผมจะเป็นแบบเอ่อแนวอินดี้อินดี้หน่อยครับ แล้วก็
ยังไงคะแนวอินดี้อินดี้มันเป็นยังไงอะคะ
ที่เขาฟอนเซิร์งอะ
เออมันอินดี้มันมีหลาย
เอาไม้ด้วยเซนถ้าเซนถ้าเซนจะแซวพี่เซนต้องมีไมค์เออ
มันมีหลายแนว เออ
อะไรแล้ว
ก็เป็นออกแนวแบบอินดี้นิดนึงอะครับแบบ
แล้วยังไงนะเมื่อกี้เซนว่าอะไรนะเร็วเอาให้เหมือนจังหวะนั้น
อ่าเสร็จเล่นอ่ะไปไป
ครับเอาใหม่ <coughs> take สอง action
ห้าสี่สามสอง
ปั๊บคือเพลงของผมอะครับมันก็จะเป็นออกแนวอินดี้อินดี้นิดนึงอะครับ
เออ อ๋อ
ครับก็ออกแนวเซิร์งๆนะครับที่มีฟอนเซิร์งกันนะครับ
เออ เอ
อ๋อ
เอ อ
อ นะคะ
แค่นั้นแหละ
ใช้ได้ต้องอย่างนี้
เออแล้วยังไงแล้วมันยังไงคะอินดี้อินดี้นี่มันคือยังไง
ตกลงพี่ยังไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
ทุกครั้งที่เก่งตอบเราจะงง
พี่พี่จะงงๆนิดนึงอธิบายพี่นิดนึง
จะเป็นแนวแบบจังหวะ medium medium หน่อยครับแบบโจ๊ะโจ๊ะนิดนึงครับคือถ้าใคร
จุดจุด
อืม
อยากเซิร์งก็เซิร์งได้แบบที่เซนบอกครับ
อ๋อ
จะเป็นป๊อปออกเป็นป๊อปใช่ไหมคะ
ออกป๊อปป๊อปครับแต่ว่ามันจะผมชอบอินดี้อินดี้หน่อยครับคือเนื้อเพลงกับ
อ่า
อินดี้อินดี้โอเคโอเค
เดี๋ยวพี่จะรอฟังอินดี้อินดี้ของน้องเก่งเนี่ยมันเป็นยังไง
โอเค โอเค เพลงความเพลงความหมายแนวไหนดีกว่า
เออ
ความหมายจะเป็นประมาณแบบเหมือนแบบเอ้านี่เขาบอกว่าอย่าเพิ่งพูด
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพูดจะพูดทะเลาะกันเดี๋ยวอะไรนะอะไรเป็นความหมายแนวไหนนะ
เป็นแนวแนวแบบเหมือนกับว่าพูดถึงตัวผมอย่างเงี้ยครับว่าแบบ
อื
เออ
ผมเป็นคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ม
อ๋อ แล้วเป็นยังไงอะคะ
แบบผมเป็นคนน่ารักไงครับ
<laughs>
อ๋อ
โอเค
นึกว่าเป็น อ๋อ โอเค โอเค
อ่ามามา
ไม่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 ขนาดนั้น <laughs>
อ๋อ
อ่ามางั้นน้องเกดก่อนเนาะอ่ามาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อค่ะ ของเกดเป็นเพลงป๊อปร็อกค่ะ
เป็นป๊อปร็อกเลยถูก
ค่ะเป็น
ค่ะ
ต้อง
เป็นช้าๆ
ค่ะ
หรือว่าเป็นเร็วๆ
เป็นช้าค่ะเป็นเพลงออกแนวน่าสงสารน่า
เป็นช้า
เน
สงสารค่ะ
เหรอฮะ
าะความรักไหมความรักไหม
ยังไงคะ
เป็นความรักค่ะเป็นความรักแต่ว่ามองได้หลายแง่ค่ะ
อืม อื
อื
แบบสอง
ก็
ม
ม
แง่สองง่ามอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยแม
<laughs> เออ เป็น เป็นเพ่ลงที่น่าฟังนะคะเออ
ใช่เป็นเพลงที่น่าฟังค่ะใช่ค่ะ
เอออ่ะอ่ะมา
เหรอคะ
อืมค่ะ
น้องไอซ์บ้าง
ครับของผมก็เป็นเพลงเกี่ยวกับอ่ะ
อ่ะยัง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 ไม่ได้ตอบยังไม่ได้ตอบอะไรนะอ่ะ
ยังยัง
ครับก็เพลงสื่อความหมายจากใจครับผม
อืมเป็นแนวไหนอะไรยังไง
สั้นไปไอ
มันใช่มันสั้น
เป็น
<laughs>
ไปพี่ยังไม่ได้ความหมายเลย
แนว
เออ
ฟังง่ายๆครับแนวป๊อปครับผมแหมเป็นจังหวะ
อ๋อ เป็นป๊อป
medium medium
อืม
มีเดียม
แล้วแล้วเพลงเกี่ยวกับอะไรนะคะ
ก็เกี่ยวประมาณว่าเราเราเรารักเธอเราอาจจะแบบว่ากายอาจจะอยู่ห่างไกลกันแต่ว่าเราใจเราอยู่ด้วยกันเสมอ
อ๋
แหม
เอออ่ะ
อ เหมือนเราจะอยู่กรุงเทพอย่างนี้แต่เราก็ยังคิดถึงเธอที่เชียงใหม่เสมออะไร
ครับ
เอาแล้วไอ้เอาแล้วเอาแล้วอย่าให้พี่พูดอย่าให้
อย่างนี้
ใช่ไหมใช่ไหมที่พี่แหม่มแซวเนี่ยใช่ไหม
พี่พูด
เขาเขาอยู่
ปฏิเสธได้ไง
ปฏิเสธ
กรุงเทพด้วยครับ
อ๋อ
อ้าว
ไงเอา
จบเลยจบ
เฮ้ย
แล้ว
อันนี้พี่ไม่เกี่ยวนะ
จบ ข่าวข่าวไม่ตรงละไม่ใช่ละ
อันนี้พี่ไม่เกี่ยวนะน้องพูดเอง
ก็เขานั่งรออยู่ข้างล่างครับผม
เขานั่งรออยู่ข้างล่างด้วย
คุณแม่ละ
เอ
แม่ครับ
สิฉันว่าแล้วมามุกเนี้ย
อคุณแม่ไงจบเลยอ่ะ
อ่ะน้องเกรซค่ะ
แอมเกรซบ้าง
ค่ะ โอเค ไม่ไล่เกณฑ์แล้วนะคะ
ไม่ไล่ละลูก
ไม่ไล่แล้ว
โถ
ค่ะ ก็ของเกดก็เป็นแนวป๊อปแบบค่อนข้างเร็วหน่อยค่ะ
อ๋อ
ค่ะเป็นแนวสไตล์บอสซ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม บอสซ่
อ๋อ
ค่อนข้าง
า
ค่อนข้างแบบมีจังหวะเร็วๆ น่ารักน่ารักอะค่ะ
อืม อ๋อเหรอคะเป็นเพลงเกี่ยวกับอะไรคะ
กุ๊กกิ๊กค่ะ
ยังไงคะ เป็น
เป็นเพลงเกี่ยวกับความหมายยังไงเอ่ย
ก็ เกี่ยวกับตัวเกสอะค่ะแบบก็ เดี๋ยวติดตามกันดีกว่า
เกตพี่รู้ว่าเกตนึกคำไม่ออก อย่าจบเร็วขนาดนี้
อุบไว้ก่อน คือเกตอุบไว้ก่อน
เนื้อร้องยังไม่มาหรือว่ายังไง
เนื้อร้องยังไม่มา
แบบน่ารักกุ๊กกิ๊กค่ะ
อ๋อ น่ารักกุ๊กกิ๊ก
ตามสไตล์น้องไง
ได้ได้แล้วก็ผลงานของทุกคนเนี่ยนะคะ
ติดตาม
The อัลบั้ม Star หก จะมีเมื่อไหร่นะคะ บอกอีกทีหนึ่ง
ให้พี่พูดหรือเกตพูด โอเคปลายเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
ปลายเดือนพฤษภาคมนี้ได้ฟังกันแน่นอนนะคะ แล้วก็รวมถึง สาม คนในบ้านด้วยใช่ไหมคะอ่ะงั้นเดี๋ยววันนี้นะคะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวจบรายการเราก็จะมี The Star Daily
ใช่แล้ว
นะคะ น้องๆ คะช่วยพี่ทำมาหากินนิดนึง ช่วยบอกกันหน่อยว่าวันนี้รายการ The Star Daily นี่วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรคะ
เรื่องราวของเพื่อนๆในบ้านที่ยังเหลืออยู่อีก สาม คนค่ะที่ไปเที่ยวที่ไหนกันนะคะ
พัทยาครับ
อ่า
อิจฉาซะเหลือเกิน
พี่โตโน่เหมือน
พี่โตโน่ใส่
วิศวกร
ลักษณะเหมือนวิศวกร
อ้าวนี่พี่นึกว่าคนเขามาดูแล
ก็คือมองมองจากไกลๆอย่างเงี้ยครับก็แบบมัน
เอ้ยทำไมเขาใส่หมวกนี้กันหมดเลย
จะได้แบบไม่ไม่อันตรายหัวไง
มันก็จะมีมีหลายอย่าง
อ๋อเขาบูรณะกันอยู่
ใช่
ได้ไปเที่ยวกัน
เทพต่างๆ ที่เขาแกะสลักเป็นรูปเป็นรูปเทพต่างๆมีความสวยงามด้วยแล้วก็
อื
เขาขน
ข้างในก็จะมีแบบว่าเป็นเป็นเทพต่างๆ ที่เราสักการะครับ แบบว่าประจำวันเกิดอะไรเงี้ยฮะ
ดูสูงเนอะ
ผมชอบตอนที่เขาไปบ้านผีสิงมาก
เออทำไมอะลิกกี้เรื่องอะไร ผีเหรอ ผีเหรอ อ๋อ
ก็คือเป็นจะแกะสลักเป็นรูปอย่างเงี้ยครับแบบว่าของกันก็คือจะมีแบบเทพทรงทรงสัตว์อะไรอย่างเงี้ยของกันจะแบบวันอังคารก็จะเป็นแบบทรงกระบือครับก็คือให้เราคือวันนั้นวันสงกรานต์เขาให้เราสามารถเอาน้ำไปลดลดได้แล้ว
อ่ามาติดตามกันได้นะคะ หลังจบรายการเรา
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับวันเสาร์นี้นะคะคอนเสิร์ตของทั้ง สาม คนนะคะ เป็นมินิคอนเสิร์ตนะคะ คนละ สิบห้า นาทีเป็นกำลังใจให้เขาได้ด้วยการโหวตค่ะคุณผู้ชมคะโหวตก็ง่ายๆนะคะ ส่ง เอส เอ็ม เอส ค่ะพิมพ์ รู้กันไหม
สี่สองสี่สองไม่ใช่
เก้าเก้า
มามามาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คุณผู้ชมใหม่
ออกจากบ้านนานนะคะคุณผู้ชมอ่ะ
เอส เอ็ม เอส นี่นะคะ
อ่ะเหมือนเหมือนเหมือนเกสเหมือนเกสจะรู้แล้วอ่ะเกสอ่ะ
พิมพ์ดอกจันนะคะต่อด้วยหมายเลข
ค่ะ
ตอนนี้เหลือหมายเลขอะไรบ้างคะ
สาม
อ๋อ
สามหก
สามหกแปด
เออ
น้องน้องสามารถหันมองจอนี้ให้เจ้ได้ อ่าแล้วไปเลยคะแล้วก็พิมพ์
ค่ะพอดอกจันต่อต่อด้วยหมายเลขของพี่ๆเขาแล้วก็มี สาม หก แปด ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ต่อส่งมาที่ สี่ สอง สี่ สอง แปด เก้า เก้า ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อ่ะมาอีกอีกวิธีหนึ่งมีใครช่วยไหม
วิธีหนึ่ง
ก็ตามที่อ่านมาสองจุดโทรมาที่ดอกจันอะ
น้องน้องน้องคะ
อ๋อ ก็ โทร
เอาแบบธรรมชาติ
ก็โทรมาที่ดอกจันสี่เก้าเก้าแปดและตามด้วยหมายเลขสามหกแปดครับผมตาม
เออ
ที่ชื่นชอบฮะ
แล้วถ้าเขากดมาดอกจันสี่เก้า
ก็ถ้า
เอา
เก้าแปด
เกิด
เอาหมายเลข
สามหกแปดทำไงไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้เอางี้เอางี้เอาใหม่
เดียว เอาหมายเลข
เอาใหม่เอาไหมนะเอ่อถ้าคุณผู้ชมจะโทรศัพท์มานะกดดอกจานสี่เก้าเก้าแปดตามด้วยหมายเลขผู้เข้าแข่งขันที่คุณชื่นชอบแล้วก็กดโทรออกนะคะ
เออ
ใช่แล้วค่ะ
ค่าบริการครั้งละหกบาทเท่านั้นเองค่ะ
นะคะก็เป็นกำลังใจให้น้องๆได้นะคะอ่ะวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณมากๆน้องๆทั้ง่ห้าคนนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะแล้วก็มาแหมน่ารักมากๆเลยทุกๆคนนะคะอืม
อ่า ใช ใช่ค่ะขอบคุณมากนะคะทุกคนเลยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โชคดีโชคด
ขอให้เป็นที่รักของแฟนๆอย่างนี้แล้วก็ผลงานแบบว่าออกมาเลิศๆดีๆทุกคนเลยนะคะ
ี ใช่ ปลายเดือนพฤษภาคมขอยอดพุ่งๆเลยนะคะ
สาธุ
ค่ะ
ก่อนจบรายการเจ๊คงต้องขอให้ทั้งห้าคน ทำทำท่าทำท่าตามเจ๊ด้วยนะรายการนะจำได้ใช่ไหมคะ
นะคะ
นะละ อันนี้นะ
แล้วมันแฝงๆ
อ๋อ
นะนะ
ขอโทษครับ
อ่ะลาไปแล้วนะคะกับรายการ
สองสาวเล่าเรื่องเอเอสวัสดีค่ะ
สองสาวเล่า สวัสดีค่ะ
นั้นที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้นและฝันคงไม่ไกลเพื่อดาวดวงนั้นต้องสู้จนสุดใจ จะเป็นดาวดวงหนึ่งบนฟากฟ้าเพื่อดาวดวงนั้นแม้ฉันต้องฝ่าฟันเพื่อดาวดวงนั้นฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว